คนเราต้องมี
ไอ้เดี๋ยวไอ้ที่คนนี้มันเป็นอะไรกับกูหรือเปล่าวะเนี่ย
ตอนไหนจะถึงคิวร้านผมเนี่ย
เดี๋ยวแป๊บนึงจ้ะแป๊บนึง
เออ
อะไรเนี่ย อะไร
คือ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้คอยถามเนี่ย
ครับพี่ ครับ
คอยคลองใจแห้ง
ครับ
แฟนเขาทั้งบ้านก็ให้คอยมาถามเด้
ครับ
อ่า
มูเจ้าเป็นแฟนกันอีหลีบ่
แล้วมึงจะล้มทำไมพี่
ไม่รู้
มันก็เรื่องปกติอยู่แล้วก็ถามมันอะ
เออบอบอไงก็ติดตามบ่หูไงแม่นบ่ล่ะ
แล้วเนทกับตาลเป็นแฟนกันจริงไหม
ฮะไม่เราอยากเป็นแฟนเต้ตอนเนี้ย
เย็นนี้มึงโดนลูกปืน
เบื่อแล้วลูกอม อยากรับประทานลูกปืน
อะไร อะไรเต้มีแฟนแล้วเหรอ
ไม่มีไม่มีจะไม่มี
ฟ้าใสครับ
ฮะ
ฟ้าใสแฟนเขา
เอา
กู
ฟ้าใส
ฟ้าใส
ไม่มีแฟน
ไหนอ่ะ
ลูกสะใภ้ไงเมื่อวานน่ะ
ฟ้าใส พิมพ์เข้าไปในเอ่อ Google เอ้ยใน
อ่า
Facebook ฟ้าใสประกายดาวผมอยากได้พระอะไรก็ได้ที่กันผีได้ครับ
เดี๋ยวคอยถามคนผียังหลอกเจ้าคอยยังของใจบ่เศร้าอยู่
มันผมไม่รู้ว่าเป็นผีอะไรมันหน้าตีตีขาวๆครับแต่มันขึ้นทั้งคืนเลย
อ่ะ
ฮะ
ผี
อ่ะ
บ่นั่นใส่เสื้อสีหยัง
สีส้มครับ
มัน
กางเกงมันมีบ่
มีครับกางเกงสีขาว ผีอย่างบูใส่เสื้อสีส้มกางเกงสีขาวขาเน่า
คอยพูดแล้วผีหยัง
ผียังครับ
ผีผ้าห่ม
ฮะ
บอกได้ครับ โมเมน
ผีผ้าห่มจะได้กับผีผ้าห่ม
ผีเปื่อยครับผีเปื่อย
ฮะ เปื่อยแล้วบ่
เอ้ผมถามร้านนั้นมาแล้วเขาขายผมสองร้อยนี่
เออ โอ
ดี
ผมเอ้ยอันนี้นี่
้ย
ไอ้น้อย
ร้านร้านผู้ใดครับนี่
ไอ้น้อยน้อง
อันนี้ร้านกำนันเนตครับเนี่ย
ครับพี่ มึงยังไม่จบเหรอพี่ผมดูในบัญชีผมเมื่อกี้ เหลืออยู่ห้าหมื่นเลยพี่
เอางี้พี่พี่เอาด้วยห้าหมื่นก็เอาพี่เอา
พี่ ห้าหมื่นแฟนผมมันจะเอาไปแต่งรถ
เหรอเหลือเหลือประมาณเท่าไหร่ถ้าเหลือถ้าเหลือ
เหลืออยู่ห้าร้อยครับ
คือพี่ต้องพี่พี่
เนี่ยห้าร้อยกับอยู่ในก็
เดี๋ยวเดี๋ยวคอยถามเราเนี่ย
อ่า
ผู้ใดแฟนเรา
ไม่รู้ไม่รู้
แฟนเจ้าซื้อหยังคือแต่งรถ
ไม่รู้เอางี้
ออฟ
ก็สุขสันต์วันเกิดย้อนหลังนะคะพี่เต้คำพูดใดที่ล่วงเกินไปเมื่อตะกี้นะคะก็อย่าถือโทษโกรธเคืองกันนะคะเพราะเราคือเพื่อนกันนะเตะเพื่อนรักเท่าไดเกาะเท่าไดเกาะ ยี่สิบสาม เออให้อายุมั่นขวัญยืนเด้อเป็นที่รักของแฟนคลับบ้านสิงห์ทุกๆคนเลยแล้วก็แฟนคลับทั่วประเทศทุกๆคนเลยนะคะขอบคุณมากๆค่ะ
นุกนุกไปอวยพรไหม หรือหรือ อ่านิดนึงก็ได้นิดนึงก็ได้ทราบว่าคงทุกเวทีแล้วที่อวยพรให้กัน
ครับผมก็ เป็นวันเกิดย้อนหลังของน้องเต้ตะกุตอวันนี้ก็ถือเป็นวันดีนี่